ทำร้านมีตังค์ซื้อจ้ะ บ่ได้ถอดปีกเนี่ยเพราะเนี่ยเพราะ
โอ้เขา
ปทุม อยู่โรงพักครับ เพราะว่าชนเสาไฟฟ้าของ กรมทางเสียหายตัวครับ
ผู้หญิงกับห้วยไป 3 2
เบอร์เจ้าของมัน
ถูก70,000กันนะ
แล้วก็ตรวจมัน
บอก70,000
เหตุที่ทำการตรวจยึดไม้ จำนวนนี้นะครับ ก็เมื่อกลางคืนนะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้หลายหน่วยงานด้วยกันนะครับได้รับแจ้ง ประสานงานจากพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่นะครับว่าพบ รถยนต์ประสบอุบัติเหตุนะครับตามเส้นทางสาย น่านแพร่น่านนะครับท้องที่บ้านเหมืองหม้อนะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ตรวจพบว่ามีบรรทุก ได้รถยนต์ได้บรรทุกไม้ จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งปรากฏว่าเป็นไม้ที่ไม่มีเอกสารการได้มา โดยมิชอบด้วยกฎหมายนะครับ เป็นไม้มะค่านะครับจำนวน 47 แผ่น ปริมาตร 2.32 ลูกบาศก์เมตรนะครับก็ หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการขยายผลนะครับหา สันนิษฐานว่าไม้ดังกล่าวนี้น่าจะมาจากทางทิศเหนือครับเนื่องจากว่าใช้เส้นทาง แพร่น่านนะครับ ก็เจ้าที่จะ ที่เกี่ยวข้องจะได้ทำการสืบสวนนะครับ ขยายผลหาแหล่งที่มา โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับในส่วนของ ผู้กระทำผิดเบื้องต้นนี้ได้ทำการหลบหนีไปแต่ว่า เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับ ที่จะได้หาพยานหลักฐานแล้วก็เชื่อมโยงกับรถยนต์ที่ตรวจยึดได้นะครับ ซึ่ง รถยนต์ ได้รับความเสียหายครับจากอุบัติเหตุก็ตอนนี้ ที่เกียร์แข่งครับปริมาตร 2.32
2
ตั้งไปหา
ไปขายตอนอะไรเนี่ย ฮะ ไม่อย่างนี้แปลงนี่ไหมเนี่ย
ก็มาใช้เส้นสายแพร่น่าน เสียหลักลื่น เสารู้สึกเสาไฟจะเสียไปสองต้นครับ
สดอยู่นะครับ
ไม่ดิบครับ
ดิบคืออะไรโดนฝนด้วยสมัยใหม่ด้วย ก็คงดำเนินคดีนะ ว่าไปหาผู้กระทำความผิดนะครับแต่เป็นการแสดงให้เห็นว่า มีความต้องการไม้ ใช้ในพื้นที่อยู่ นะครับ แล้วก็มีเมื่อมีความต้องการมันก็มีคนเอามาส่งอะนะเพียงแต่ว่าแหล่งมันจะเป็นที่ไหน นะการเดินทางมาตรงนี้ก็ต้องเข้มงวดกับ จุดตรวจนะสายตรวจหรือพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับผมก็เพิ่งประชุม คณะกรรมการตัดไม้ทำลายป่าจังหวัดไปเมื่อไม่นานเนี้ยแต่ละหน่วยก็รายงานผล งานเขาอยู่ นะครับของพื้นที่เรานะ ก็เดิมทีก็ คิดว่าจะทางน่านเยอะใช่ไหม นะแต่นี่มาทางนี้นะแสดงว่า อยู่ที่ความต้องการแล้วนะครับก็ต้องย้ำไปกับหน่วยปฏิบัติทั้งหลายให้ เข้มงวดมากขึ้นนะครับเรื่องนี้แล้วก็มีตัววิธีวัดมากขึ้น แล้วก็ให้เขาแจ้ง เบาะแสมากขึ้นนะครับ
ปี57นะตอนนั้นนะ